สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ สวัสดี เอฟ ซี ของหมอลำไก่น้อยคนร้อยเอ็ดครับ ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบินครับพี่น้อง เดินทางเราจวดจวดครับพี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิปพาพี่น้องมา อื้อหือ การเดินทางของ การเดินทางครับพี่น้องเรา จวดอย่างเดียว ผมพามาชมเครื่องบินครับพี่น้อง ว่ามันสิเป็นไงครับคลิปนี้ บรรยากาศดีครับพี่น้อง การเดินทางเราครับ พายางชมดีวะ ฟังบุญมีหม่องไปครับ บนเครื่องก็มีของกินเยอะแยะครับ เพียบเลย ของกินเยอะแยะ อันนี้เป็นหม้องนั่งชิลๆครับพี่น้องเรา โอ้ โอ้ บรรยากาศดีครับพี่น้อง เราอยู่บนเครื่องครับ อยู่ที่อู่ตะเภาครับพี่น้อง พาพี่น้อง เดินทาง นั่งติดหน้าต่างครับพี่น้อง เอ้า แสงมันจุนจานครับพี่น้อง พาพี่น้องเดินทางนะครับ เขามาแล้วฝากกดติดตามให้หมอลำไก่น้อยนำครับพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่ที่เครื่องบินครับ เดินทางครับไปงาน ฝากพี่ฝากน้องครับผม ผมฮอดถึงสุผู้สุคนครับ ฝากคอมเมนต์ดีๆให้หมอลำไก่น้อยนำครับพี่น้องให้กำลังใจผู้เฮ็ดคลิปครับพี่น้องเนาะ สุผู้สุคนครับ อื้อหือ ช่วงนี้เป็นช่อง เป็นช่องแอร์การ์ดนะครับพี่น้อง เป็นหม้องห้องอาหารครับ พาเบิ่งครับพี่น้อง ห้องเก็บของ โอ้ ลำใหญ่ครับพี่น้อง ลำใหญ่ ห้องนี้เป็น เบาะ วี ไอ พี ครับ ดึง ปิดลงจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามให้ผมนำครับให้กำลังใจผู้ทำคลิปครับพี่น้อง อันนี้ผมอยู่ตรงหน้าต่างครับพี่น้อง โอ้นะครับ แสงมันแรงครับพี่น้อง แสงมันแรงครับ เอาการเดินทางครับพี่น้อง ชีวิตเต้นกินลำกินต้องเดินทางตลอดนะครับพี่น้องเนาะ อืม เงียบดีอยู่ครับพี่น้อง แอร์เย็นเย็น อยู่ที่อู่ตะเภาครับพี่น้อง สัตหีบครับ อีกจักหน่อยเราก็จะเดินทางแล้วครับพี่น้อง อืม ฝากความเป็นห่วงถึง เอฟ ซี สุผู้สุคนนะครับพี่น้อง เอ้า เขาเจ้าเอิ้นเจ้าของเรา
Coffee วันดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านค่ะ
เขาเจ้าเอิ้นเจ้าของเรา
สำหรับด้านหน้าสุดนะคะ เป็นห้องกัปตันค่ะ ผู้โดยสารสามารถเข้าไปถ่ายรูปเล่นได้ค่ะ ถัดลงมานะคะเป็น
อ๋อ
Business First Class ผู้โดยสารสามารถเข้าไปนั่งได้ค่ะ และผู้โดยสารท่านใดสนใจรับประทานเค้กนะคะ เรามีจำหน่ายอยู่บริเวณท้ายเคาน์เตอร์
เอา อืม เขาเจ้ามีเค้กครับพี่น้อง
ผู้โดยสารสามารถ มาเลือกซื้อได้ค่ะ
เอิ้นซื้อเลยแล้วนะเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดเลย บ่มีเงินเงินหมด ฮะฝากความไปถึงถึงพี่น้องเฮาครับนะ การเดินทางคลิปนี้พามาเบิ่งเครื่องบินกันพี่น้อง เราเดินทางครับพี่น้อง เดินทางพาพี่น้องไปที่ จังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องเดินทางไปรถแห่ของเรานะครับรถแห่ทีมงานไก่เจริญซาวด์ สวัสดีสุภูทุกคนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ของผมหมอลำไก่น้อยครับ เขามาแล้วฝากติดตามผมนำ มีห้องนั่งอยู่ ตรงขอบหน้าต่างนะครับหน้าต่าง บ่เห็นดอกพี่น้อง อีกจักหน่อยเวลาเครื่องสิออก ย้อนแสงครับพี่น้องโอ้ คนก็หลายครับ เครื่องบินลำใหญ่ เป็นเครื่องบินในประเทศไทยครับ เดี๋ยวพาย่างอ้อมนิดหน่อย ยังบ่ทันได้เวลาออกครับพี่น้อง ผมขึ้นมาครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งครับบรรยากาศสวยๆผู้ใดบ่เคยนั่งเครื่องบินครับพี่น้อง อ่ะ แล้วก็
ขออนุญาตนะคะผู้โดยสารที่ถือตั๋วหมายเลข
เอิ้นรับของ
แปดสิบห้า แปดสิบแปด
นั่น
แปดสิบเก้า เก้าสิบ
รับของเด้อ
เก้าสิบเอ็ด และ เก้าสิบสาม นะคะ เชิญมารับเครื่องดื่มได้ที่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะ
รับ เครื่องดื่มหน้าเคาน์เตอร์ครับพี่น้องก่อนสิเดินทางก่อนสิบินครับ โอ้ย บ่มีห้อง ห้องน้ำเขาจะฟังได้เนาะครับผม พาพี่น้องไปเบิ่งห้องน้ำของเครื่องบินกันนะ มันสิเป็นแบบใดครับพี่น้อง เนาะ มันสิหรูหราคือจั่งรถทัวร์บ่ พาพี่น้องมาเบิ่งเครื่องบินครับ งานนี้เรา เดินทางกับหมอลำไก่น้อยสภาพผม เดินทางนำกันครับพี่น้อง มันเป็นจั่งใดครับอืม เก็บภาพบรรยากาศสวยๆครับพี่น้อง อืม เดินไปเบิ่งครับพี่น้องเรา อืม บรรยากาศดีครับห้องนี้เป็นห้องอาหารครับพี่น้อง เป็นห้องอาหารนะครับ สำหรับ แลกซื้อสินค้าพี่น้อง ก็มีเก้าอี้มีโซฟาให้นั่งครับเป็นช็อป ฝั่งพู้นเป็นเก้าอี้ เป็นบูธอาหาร เข้ามาแล้วฝากกดติดตามให้หมอลำไก่น้อยนำครับพี่น้อง เราอยู่บนเครื่องบินครับ คลิปนี้ครับพี่น้อง พาพี่น้องเดินทางนะครับ เราไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องจวดจวดนำกัน เบิ่งเค้กครับพี่น้อง ไปเบิ่งเค้กครับ อืมตรงนี้เป็นบูธอาหารครับ
ขออนุญาตค่ะ ผู้โดยสารที่ถือตั๋วหมายเลข แปดสิบห้า
อืมรับของอีกแล้ว
แปดสิบหก เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง และ เก้าสิบสาม ค่ะเชิญมารับเครื่องดื่มได้ที่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะ
อือหือ หมดแล้วครับเค้ก หมดแล้ว เอออันนี้อากาศดีครับพี่น้อง ตรงนั้นมีแสงผมปิดไว้แล้ว โอ้เดินทางตรวจ เบาะสวย โอ้ ซีมเบิ่งครับพี่น้องของแพงบนเครื่องบิน อืม หวานหวาน
รับเค้กได้เลยนะคะ
อืม แซ่บแซ่บ
มีที่นั่งอยู่ตรงนู้นนะ เป็นโซฟาเดี๋ยววะ
บรรยากาศดีนะครับพี่น้อง นั่งนั่งห้อง อืม หมดแล้ววะของแพง เขาว่าเราเขาก็ติดตามมันหมอลำไก่น้อยน้ำครับพี่น้อง อืม อยู่กับผมกับหมอลำไก่น้อยคนร้อยเอ็ด การเดินทางพี่น้อง จวดจวดอย่างเดียวเลย อากาศก็เย็นเย็นครับพี่น้องมัน เย็นแห้ง อยู่กันหน่อย สีจวดแล้วเนาะ พี่น้อยก็สีจวดแล้วครับ แอร์ก็เย็น อีกสักแป๊บนึงครับ อากาศดีครับพี่น้อง โอ้แสง พายางมึงจักหน่อย รอบๆครับพี่น้อง ฝั่งนี้ยังไม่มีผู้โดยสารนะครับ ผมเห็นห้องน้ำแล้วครับพี่น้องมีห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ท้ายลำครับ ห้องน้ำครับ ผมมาหาห้องน้ำนะอ่ะ สุดท้ายสุดนี้ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลาย คลิปนี้เป็นคลิปเดินทางนะครับผม สวัสดีครับ